สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 10 มีนาคมนะครับสำหรับนิเคอิเมื่อเช้าก็ทะโลโถทิมนะครับ เมื่อเช้านี้ 4 กับ 1 1 กับ 4 ไม่มานะครับ ก็ลุ้นกันต่อบ่ายครับ นะครับ รอบสุดท้ายแล้วยังไงลองพิจารณาดีๆ ก่อนที่จะตามครับ เปิดบ่ายผมทำตัวเปิดที่ลบครับ 03580 ครับ 03580 เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดตัวปิดเช้า 1 กับ 4 4 กับ 1 นะครับ ยังไงรบกวนฟังหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเห็นมีบางคนแคปไปนะ <laughs> แคปไปจะไม่ค่อยได้ความรู้นะครับเชื่อครับนะ เนาะ ฟังดีกว่าครับ คลิปไม่ได้ยาวมากบ่ายเลขเหลือ 1441 ครับ ซึ่งมันตรงกับตามตารางมาก ซึ่งผมเป็นคนโลภมาก คือโลภมากไงโลภมากอยากให้มันเด้งบนล่าง ใช่ไหมครับอยากให้เด้งบนล่าง 1 กับ 4 4 กับ1อันนี้ความน่าจะเป็นแรกนะครับ เพราะเลขเหลือสวยเหลือเกินครับ และถ้าใครสังเกตดูดีครับ 1 เดินดีมา 3-4 วันติดเลยนะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆ1 3 นี่มาทุกวันเลย 1 3 นี่มาทุกวันจริงๆครับนะครับ1 3 มาทุกวันเลย ซึ่งมันตรงกับ 1 เลขเหลือด้วยนะครับ อีกความจำเป็นหนึ่งที่ผมทิ้งไปคือ 5 มองตัวรองคือท้าย 5 ท้าย 0 ท้าย 0 ท้าย 5 อันเนี้ยทิ้งไป ผมว่าน่าจะมีความจำเป็นอยู่2อย่างที่จะมาคือ1เลขเหลือกับ 5005 เนี่ย แต่เปิดผมชอบ 1 กับ 4 4 กับ 1 ครับ บ่ายนี้วิ่งบนรูล่าง 1 ครับนะวิ่งบนรูล่าง 1 ครับ 3 คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 5164 ครับ 6154 ครับ 81 ครับ 91 และเด่นที่ได้ เด่นที่ได้จับมา 3-4 วันบ่ายนะ มันได้อันได้ 6 <laughs> ได้ 6 ผมทิ้งอีกอะนะครับ 91 103 ครับ มา 3 เข้าไป นะ 3 ตัวครับ เอา 3 ไปมัดเพื่อเล่น 3 ตัวครับ ใครอยากแตกตรงก็เล่น 3 กลับ 6 กลับไปนะครับ สุดท้ายผมเลือกชุดนี้ครับ 1441 ครับ อย่างน้อย ขอให้มาครับลุ้นอีกทีตอนบ่ายโมง บ่ายโมงนิดๆครับ ไม่เกินบ่ายโมง1นาทีรู้ผลแน่ครับ ก็เดี๋ยวเจอที่วันจันทร์หน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ